สวัสดีค่ะ
ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่
วัดจันทร์ตะวันออก
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดจันทร์ตะวันออกกันแล้วค่ะ
เย้
ซึ่งประวัติของที่นี่นะคะ เราก็จะให้คุณปิงปิงนะคะ เป็นคนอธิบายให้ทุกคนฟังค่ะ
โอเคค่ะ ที่นี่นะคะมีมาตั้งแต่พศสองสองเจ็ดหกแล้วก็คือสร้างใหม่มาแล้วทั้งหมดสามครั้งด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นเลย มีใครรู้ไหมว่าทำไมมันถึงสร้างใหม่มาแล้วสามครั้งด้วยกัน
เพราะว่าที่นี่นะคะตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำน่านค่ะ จึงทำให้เกิดการน้ำเซาะตลิ่ง แล้วดินก็ทรุดลงไปเรื่อยๆค่ะ
โอเคค่ะ และแม้ที่นี่จะเป็นวัดใหม่นะคะ แต่ก็มีการเชื่อว่าพญาจักรีก็เคยมายกทัพแล้วก็มาหยุดทัพที่นี่ด้วยค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็กำลังมาไหว้พระกันนั่นเองค่ะ
และที่นี่นะคะคือพระพุทธเจดีย์สระหลวงสองแควค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
และส่วนนี้คือบรรยากาศโดยรอบของพระพุทธเจดีย์สระหลวงสองแควนะคะ ซึ่งในส่วนทางนี้นะคะมีทางเข้าสามทางค่ะ
ค่ะ และตรงนี้นะคะก็คือจารึกสองแควนค่ะ ประจำวัดจันทร์ตะวันออกนั่นเองค่ะ
ซึ่งเนื้อหาในจารึกสองแควนี้นะคะ ก็ได้กล่าวถึง นาวาเอกจุลินทร์ เหลือนาค คนบ้านจอมทอง จังหวัดพิษณุโลก ผู้เชื่อและมีศรัทธาอย่างแรงกล้าในบวรพระพุทธศาสนา พร้อมด้วยพลเอกดรสิริ ทิวพันธ์ และคุณเปรมฤดี ชามพูนท ผู้เป็นกัลยาณมิตร สามคนนี้ได้พร้อมใจกันอาราธนาพระคุณเจ้าพระอุบาลีอตุโล เป็นองค์อุปถัมภ์ร่วมกันก่อสร้างพระพุทธเจดีย์สองแคว เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าณวัดจันทร์ตะวันออกค่ะ กับทั้งอุทิศมหากุศลนี้ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ แปดสิบ ปี ซึ่งจารึกนี้นะคะก็ได้ทำการจารึกเอาไว้เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ
ต่อไปเราก็จะเดินทางไปที่อุโบสถกันนะคะ
ไปกันต่อ
ค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆภายในตัววัดนั่นเองค่ะ
สหกรณ์วัดจันทร์อะ เก่าอะโบราณสมัย
Vintage.
ก่อนมันสร้างมาสมัยก่อน
และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศในรอบของเขตพุทธาวาสนะคะ
อันนี้เราไปสอบถามคุณลุงขายไอติมมานะคะ คุณลุงบอกว่าศาลาที่สามอันนี้นะคะ เป็นสหกรณ์เก่าค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการบูรณะใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนก็คือผุพังค่ะ
อ่าแล้วศาลาการประเรียนด้านหลังเรานะครับ ก็คือ เคยเป็นสถานที่ทดลองจัดตั้งสหกรณ์แห่งแรกของประเทศไทยก็หรือว่า สหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินชัยนะครับ ซึ่งจัดตั้งโดยกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า และปัจจุบันก็ได้ย้ายไปตรงฝั่งนู้นนะฝั่งใกล้ๆแมคโครนี่แหละไม่รู้กันเรียกว่าอะไร อ่าแล้วก็ที่วัดจันทร์ตะวันออกนะครับ ก็มีการจัดงานสมโภชด้วยนะครับ ซึ่งครั้งล่าสุดที่จัดก็คือวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ต่อไปเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูด้านหน้าของวัดจันทร์ตะวันออกนะคะ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมีร้านค้าเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ค่ะ เราก็จะไปซื้อของกินกันนะคะทุกคน
พี่แม็กแป๊บนึงนะ นี่ค่ะช็อกโกแลตใช่ไหมคะหรือว่าเพิ่มอีกนะมาใหม่ ข้าวโพดอ๋อข้าวโพดหมดอ๋อข้าวโพดหมด
เป็นช่วงตอนไหน
ตอนเย็นนะคะประมาณเลิกเรียนอะไรแบบเนี้ยค่ะ เลิกเรียน จะเป็นช่วงๆเที่ยงก็จะมีบ้าง
เราได้ขนมปังกันมาแล้วนะคะทุกคน ตามคลิปเลย ซึ่งต่อไปเราก็จะไปซื้อน้ำฝั่งตรงข้ามนะคะ ร้านนี้อร่อยมากๆ
ไปกัน
พิมเคยกินไหมร้านนี้
เคยกินอร่อยมาก
ต้องมาใช่ไหม
ใช่เขามาซื้อบ่อยมาก
อันนี้เราไปสอบถามคุณลุงขายไอติมมานะคะ คุณลุง
อร่อยไหมบอล ขอบคุณค่ะ
ใส่เลยลูก
หนูเอาขนมปังด้วย
ขนมปังกันเนาะ ใส่ข้าวเหนียว
และพวกเราขอจบการนำเสนอไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะ
เจอจารึกแล้ว